เดี๋ยวให้น้องฟุกใส่ให้พ่อหมีหน่อยลูก
แม่ว่ามันก็ต้องน่าจะเริ่มจากคล้องคออะไรอย่างนี้เนาะ
นี่มีสะบัดมีสะบัดกลัวมีไรฝุ่นแต่ไรฝุ่นเข้าเต็มคอแล้วอะ
คล้องคอ คล้องคอ
อันน่ารักเหมือนคล้ายๆคล้องมาลัยบ่าวสาวไงไม่ทราบเนี่ย นะคะระวังผมพังลูก อุ้ย
ไม่เอาสิผูกเองผูกเองไม่ได้ผูกเองไม่ได้ไม่ให้ผูกเอง
ไม่ใส่เองไม่ได้ ผูกเองไม่ได้ อ่ะหันไปผูกสิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหันหลังไม่เก๋หันหลังไม่เก๋หันหน้ามา
แม่ เอามันผูกง่ายกว่า
หันหน้ามาหันหน้ามาผูกไม่เอา
อ่ะผูกเองแม่
หันหลังมันผูกง่ายก็จริงแต่หันหน้าผูกแล้วมันซาบซ่านกว่า
อ๋อ โอเคได้
ตาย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 โอ้โหมือไม้สั่น
ดิฉัน ก็จัดให้พวกหล่อนเต็มที่เลย
อ่ะโอ้ตายแล้วเป็นการใส่ผ้ากันเปื้อนที่แบบ ขนลุกที่สุด
เฮ้ย
อะไรแม่
เฮ้ยอย่าเล่นไม่เล่น
เมื่อย
อ๋อเมื่อยจักรจีอะแม่ เอาน่ารักอ่ะอ่ะผูกแน่นๆผูกแน่นๆผูกแน่นๆโอ้โหอ่ะเรียบร้อย
ฉันว่าคุณเป็นละฉันว่า